นี่คืออ่างเลี้ยงปลาหลากหลายชนิด ปลาหางนกยูง ปลาสอด ปลาสวยงาม ปลาซักเกอร์ ปลานิล และอันนี้คือ ปั๊มน้ำที่จะดูดน้ำขึ้น ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ นี่คือโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวพอแสงอาทิตย์ออกมาเข้มข้นหน่อยหนึ่งก็จะ ปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับปั๊มตัวนี้เมื่อทำงานก็จะดูดน้ำขึ้นมา ผ่านสายยางตรงนี้ ตรงสายยางตรงนี้เราเจาะรูไว้รูหนึ่งใต้ล่าง เพื่อเป็นให้มันแยกน้ำออกมาฉีดลงไปที่บ่อเลี้ยงปลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเติมออกซิเจนไปในตัว น้ำมันก็จะมาตามสายสีขาว ขึ้นไปมาจ่ายให้กับกระบะ นะครับมาจ่ายให้กระบะซึ่งเราปลูกพืชไว้กระบะในนี้มีพวกหินพวกกรวด กระเบื้อง นะครับไว้ แล้วต่อท่อถึงกันตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำที่จะออกมาตรงนี้ ครับตรงนี้ถือว่าเป็นที่ระบายน้ำ แบบกาลักน้ำ นะครับมันจะควบคุมระดับการขึ้นลงของน้ำในกระบะนี้ ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูว่าในกรณีที่เราเติมน้ำมันเต็ม แล้วมันก็จะถ่ายเทออกมาแล้วก็จะมีจังหวะของการ คาย เอาน้ำไปทิ้ง ในบ่อเลี้ยงปลาอีกครั้งหนึ่ง ครับ ตอนนี้สมมุติว่าน้ำเต็มเต็ม มันก็จะ เริ่มระบายมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุม เมื่อน้ำสูงขึ้นสูงขึ้นความดันน้ำ ที่ไปดันน้ำเข้าไปในขวด นี้ก็จะมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้ขวดขยับก็เกิดการ ไหลน้ำน้ำจะไหลทิ้งออกมาที่บ่อปลาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ดูระดับน้ำเริ่ม ในอ่างนี้เริ่มสูงขึ้นความดันก็จะมากขึ้นเดี๋ยวขวดมันจะขยับ พอขวดขยับน้ำอากาศก็จะเข้าไป ทำให้เกิดการการลักน้ำ ในทันที เนี่ย น้ำก็จะไหลออกมาแล้วนี่แสดงว่ามีการเกิดการการลักน้ำนะ ไหลออกมาเพราะฉะนั้นน้ำในระดับกระมังนี้ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ น้ำมัน มีการลดลง รากพืชก็จะได้ออกซิเจนในระดับหนึ่ง สลับกันไปก็คือเดี๋ยวน้ำก็มาท่วมรากพืชเดี๋ยวน้ำก็ลดลงไปเป็นจังหวะเรื่อยๆอย่างนี้พืชชอบเพราะว่ารากจะไม่เน่านะครับตรงนี้การลักน้ำก็ลักน้ำมาลงนี้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นมันก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพวกกรวดหินทรายในนี้มันก็มีหน้าที่ที่จะ ช่วยบำบัดน้ำให้น้ำดีขึ้นเพราะ ความรูพุนของพวกกรวดมันก็จะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์พอน้ำมาแช่อยู่จุลินทรีย์ก็จะกำจัด ให้มันเป็นน้ำดีแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นอาหารของพืชด้วยนะครับอันนี้เป็น แปลงตัวอย่างซึ่งปลูกไว้สำหรับ แก้เหงายามโควิด ก็ได้พืชไว้กินเล็กๆน้อยๆ